สวัสดีครับผมอยู่กับผม Lukus Matin นะผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Cocktail Night นะค่ำคืนค็อกเทลนะของค่าย PG อ่ะ ขออนุญาตเพิ่มเสียงโอ้เสียงดังเกิน ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะผม ตารางการจ่ายเอากดไม่โดนโอเคครับผมตารางการจ่าย ลักษณะประมาณนี้เลย เหล้าแพงสุดนะครับเหล้ารีเจนซี่ ประมาณนี้จะคนไปเรื่อยๆนะครับ4ตัวเข้าหมุนฟรีซื้อได้นะครับผมเกมนี้ซื้อได้อีกแล้วมีคนมาเล่นไว้นะผมสำหรับเกมนี้ ขออนุญาตเริ่มต้นที่เบ็ด50นะผมวันนี้เรามีทุน 59,000นะผม มีทุน 59,000นะผมขอกดล้างหน้าไปสักนิดสักหน่อยละกันนะผม ก่อนที่เราจะมาซื้อให้เพื่อนดูไม้หนักๆ1ไม้พอเพื่อน ไม่ซื้อเยอะ ไม่ซื้อเยอะเพื่อน1ไม้พอดีไหม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะ อะไรวะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม้เดียวนะเพื่อน ไม้เดียวจะจ่อ ขอดูหน้าเกมมันก่อนนะ ดูเกมมันสักนิดหนึ่งนะผม ขอให้ผมกดเล่นไปสักนิดหนึ่งนะผม เอ้า โทษทีครับผมมันหลุดนะ มือผมไปโดนทั้งนั้นนะผม ดอกนี้แพงแน่เลย ดอกนี้แพงแน่เลยเห็นไหมครับผมนี่แตกนอกนะนี่ ยังได้ต่อ โชว์ดอกเมื่อกี้แพงนะผม 1,109 นะผม อ้าว อนุญาตนะผม ไม่ ดอกแพงไม่มานะผม ดีนะเนี่ยผมขออนุญาตเพิ่มไป การซื้อเบ็ดนี้นะผมไป2 3 4 4ตัวเข้าหมุนฟรีครับ เริ่มนะผมเริ่มละเริ่มละ มาแล้ว มาแล้ว แม่ ไหลให้ผมหน่อยนะขอไหลนะ อาเมโนวาตาชิ อาเมโนวาตาชิไม่ตรงกลางไม่มา ไอ้แก้วเขียวไม่มานะโอ้โหดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ยังไงเพื่อนดอก ไหนยังไง ไม่ก็ มาแล้วนะดอกแรก 9,320 นะผมไปกันต่อ อีก6หมุนเพื่อนเราได้ทุนแล้วทุนคืนแล้วนะคืนทุนแล้วนะ สำหรับวันนี้นะผมคืนทุนแล้วนะ ขอโป้งป้างอีกทีหนึ่งเลยป่ะ ขออีกสักดอกเลยป่ะพี่เอ้ย ขออีกสักดอกได้ป่ะ โอ้ดอกเดียว จริงอ๋อ ไม่ ขออีกสักดอกนะไม่ได้นะอ่ะ 10,445 บาทนะครับกำไรเรามาอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อน 3,000 กว่าบาทนะโอ้โห มันสุดยอดจริงๆขออนุญาตลด bet นะผม ขออนุญาตลด bet แล้วก็กดเล่นนะผม ก่อนที่จะจากกันไปนะผมขอดูหน้าเกมอีกสักทีหนึ่งถ้ามันโอเคครับผมก็จะให้เพื่อนๆต่ออีกสักไม้นะแต่เมื่อกี้มันให้ทุนแล้วมามันให้กำไรแล้วมาแล้วนะเราไม่ควรฝืนไปต่อนะผมนะสำหรับเกมแบบนี้นะถ้ามันให้มาแล้วนะไม่ควรไปต่อนะผมไม่งั้นจะเสียเอาได้นะผม อ่ะประมาณนี้ โอ้โห แตกนอกก็ได้400นะเมื่อกี้ แต่จะเชื่อดอกนี้ก็แพงนะผมดอกนี้ก็แพงอยู่นะแพงไหมวะ เออ เบ็ดน้อยไม่แพงนะ เฮ้ยหน้าเกมดีนะเนี่ย หน้าเกมดีนะเพื่อนนะ อ่ะ เฮ้ยแก้วเขียวไม่แก้วเขียวไม่มาเพื่อนดูดิเต็มเลย แก้วเขียวไม่มานะเอามา ให้ดูอีกสักไม้หนึ่งนะผมเป็นของแถมนะ1 2 3 4ตัวนะผมฟรี12 5ตัว1 2 3 4 5อ่ะ5ตัว12ครั้งนะผม ดอกแพง คูณไปก่อนนะคูณไปก่อน อ่ะกิมมิคของตัวนี้ครับผมตัวที่มันเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับผมถ้าสมมติว่ามันแตกนะมันจะกลายเป็น Y ให้เรานะผม อ่ะมันจะกลายเป็น Y ให้เรานะเพื่อ ใช้ combo ต่อนะ อ่ะประมาณนี้มันจะกลายเป็น Y ให้เรา combo ต่อนะถ้าเรา combo ได้นะเพื่อนนะ อ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับไม้ที่2ก็จะแดกประมาณนี้ถ้าไม้แรกมันให้กำไรเรามาแล้วนะอย่าฝืนไปไม้ที่2นะครับอ่ะแต่วันนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันผมขอตัวลาไปก่อนนะมีกำไรแล้วนะครับสวัสดีครับ